กินนะคะ เรา ภูมิต้านทานเราไม่เยอะ มันก็เลยมักเป็นหันเป็นนี่ เป็นบ่อยเป็นบ่อยนะคะ เป็นบ่อยไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเรายังอายุไม่เยอะเราก็จะแข็งแรงภูมิต้านทานเราก็จะเยอะ แต่ตอนนี้ทั้งไปและกลับนะคะ เรื่องคลิปกะสู้ๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อสู้กันมันมาในอากาศก็ให้ระวังกันเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นตะย่าน มัน ขั้วแห้งบ่ได้ไอเลย ไอเลยนะคะไอเลยนะคะ อืม กินไม่เยอะนะคะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วกินมะขามชอบปวดท้อง โมกับเขามาให้ สองสามคน สองสามคน แวบๆเพิ่นก็มีธุระของเพิ่นไปแล้ว ที่มาให้กำลังใจยายอ้วนขอบคุณค่ะ มาได้จ้าเป็นจังไดหนาวบ่ทั้งบ้านหนาวบ่ บอกยายอ้วนในหูน้ำแน่ยายอ้วน รักษากันดีๆสุขภาพ แต่แต่ว่าสมัยแต่สมัยก่อนมันก็บ่บ่เป็นแล้ว ยายอ้วนบ่หอดง่ายดอกยาย ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจยายอ้วนเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่มีความสุขใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะคะ ใครจะกลับบ้านต่างจังหวัดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะปลอดภัย ให้ผ่านทุกๆคนไวๆ ปีนี้ไม่ผ่านปีหน้าก็ต้องผ่านเนาะพี่น้องเนาะ อืม หายเหงา <laughs> หายเหงาเลยจ้า จังได้กะ ซื้อของเตรียมไว้ อยู่ อ่า ซื้อขนมซื้อน้ำไว้ นี่ฮะเอาไปให้แล้วแต่ผู้ใดสิไปเออยายอ้วนบ่สนใจดอก อืมแล้วแต่ผู้ใดสิไปเขามีแห้งให้เขาไปรถ ยายอ้วนบ่มีแห้ง บ่มีแห้งนั่งรถ ไปสองโมงขึ้นเบิ่งตอนนั้นไปโอ้ยว่าเศร้า บ่ไปจักเทื่อบัดนี้บ่เคยไปเทศกาลจักเทื่อ แล้วเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยเขาก็ม่วนแล้ว แต่ว่าเฮามันม่วนบ่ได้สติ <laughs> มันม่วนบ่ได้มันกระแทกกระทันแล้วก็เป็นหันเป็นนี่ตัวเนาะ อันนั้นกระทบยายอ้วนเล่นๆหัวๆไปดอกยายอ้วนคอยไปคอยมา เพราะว่าเดินไวก็บ่ได้อืม <laughs> มันสิสะดุดสู้ไปนำกันสู้ไปนำกัน แต่ว่ายายอ้วนสิฮอดมื้อใดยายอ้วนก็บ่ได้คิดหลายบางหันดอกแต่เก่าคิดหลายอยู่ก็อยากไปฮอดไวๆเนาะก็อยากไปฮอดคือหมู่เนาะบัดนี้โอเคพี่น้อง <laughs> ยายอ้วนเป็นคนขี้หนาวแฮงไปฮอดบ้านคือสิบ่อาบน้ำดอกเด้อ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่อาบได้ รถก็สิติดแหน่จังหน่อยเนาะ ไปยากมายากเนาะหนาวนำ อยู่หนาวนี่ สิสั่นอยู่นี่ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้าเด้อ ผ่านไปผ่านมาก็แวะบ้านยายอ้วนหน่อยจ้ายินดีต้อนรับนะคะ มันหัวมันหนาวหนาวคัก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ เออไปค่อยๆไปค่อยข้านไป เออหมู่ไปหอดแล้วยายอ้วนดีใจนำเด้อจ้าเด้อ เออคนไหนไปหอดฟังฝันแล้วก็ดีใจผู้ใดไปบ่ทันดูแลกันดีๆผู้ใดอายุหลายๆแล้วเด็กน้อยเขาบ่เป็นหยังดอกเด็กน้อยเขา เออสู้ได้อยู่ดอกทุกสภาพ ก็สั่นอันไข่กินแท้ๆพี่น้องอันสั่น มันสิเอาบ่อยู่มันคนภูมิแพ้ กินยาไว้ อันพอปูแล้วส่งมาให้ ได้ทั้งหนูได้ทั้งนกมาให้ยายอ้วนบ่กินนะเขาดอกเขากินกับลุงน้องเขา บ่กลับจ้าเออติดลบติดลบมาเป็น เดือนแล้ววะ มันบ่บ่เขียวให้จักเทื่อ คือแต่เก่าก็แต่เก่ากัน ซีเรียสอยู่ อืมขนาดบ่อุ่นอาบบ่ได้ หนาวสะบั้น <laughs> หนาวสะบั้นอยู่ไฟอยู่ไฟบ่ได้ มีแล้วเธอก็กินของเธอไปกับลูกน้องเธอฉันไม่กินกับเธอหรอก กับข้าวฉันมีฉันผัดอันนี้ยังเหลือน้ำพริกฉันก็ยังเหลือลาบก็ยังผ่านไปผ่านมาแวะได้ได้จ้ะเด้อ ผ่านไปผ่านมาก็แวะบ้านยายอ้วนหน่อยจ้ายินดีต้อนรับนะคะ สู้กันไปมีความสามารถอย่างไรก็งัดออกมาเด้อพี่น้องเด้อ มีความสามารถอีหยังก็งัดออกมากัน ข้อแห่งบ่ได้ไอเลย ไอเลยนะคะไอเลยนะคะ อืม <laughs> เมื่อยเมื่อย เอ้ยสิขี่สิเหี่ยวก็ยากเนาะ จอดอัน ถ้าทำงานไม่ผ่าน ก็ไม่รับ ทำงานผ่าน ถึงจะรับละปล่อยมันติดโหลดสร้างมัน <laughs> บ่สนใจละ ติดอยู่หันละ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรละปล่อยมันติดโหลดสร้างมัน <laughs> บ่สนใจละ ติดอยู่หันละ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรอยู่ไฟไม่ได้อยู่ได้น้อยๆเพราะลวกๆล้นๆคนเฒ่าคนเฒ่าด่า <laughs> คนเฒ่าด่าถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งไปนะแม่นคือผู้เฒ่าบอกสอนอีหลีเนาะเสมอเสมอ คันบ่มีหมู่มันก็เหงาเนาะจ้าเหงาเหงา อืม คันอยู่บ้านจังบ้านเฮาไปอย่างซุแนว อันใดพอแบ่งได้ก็แบ่งกันไป เฮ็ดเขาเฮ็ดงานให้ก็แบ่งให้เขาอยากเขากินนำจ้าขอบคุณจ้าน้องน้ำขอบคุณนะคะขอบคุณนะ อ๋อผ่านแล้วค่ะโอ้ยดีใจนำเด้อจ้าดีใจนำเด้อมะนาวเปรี้ยวคุณมะนาวเปรี้ยวบอกหลายเดือนแล้วก็บ่ฮอดนำเขาจะเตือหมู่เขามาทีหลังเขาแซงหน้าไปวืดวัดวืดวัดอยู่ อัน ก็ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ว่าหมู่เพิ่นอันนี้ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินยายอ้วนค่อยๆเดิน เดินเร็วไม่ได้หนึ่งปหนึ่งยังยังบ่ทันได้ขึ้นปสองอยู่บ่ฮอดง่ายดอกจ้า คุณสุพรรณฮอดปใดแล้วเนาะคะ ไปต้องไปเวลาหน้าร้อน อยู่อากาศพอดีพอดียังสิไปได้อากาศหนาวๆแบบนี้ยายอ้วนทนบ่ไหว ร่างกายบ่แข็งแรงกลับแต่บ่บ่กลับ ทั้งหนาวทั้งเดินทางไกล สภาพร่างกายบ่แข็งแรงมันสิฮอดไป ยายอ้วนบ่ฮอดง่ายยายอ้วนบ่ฮอดง่าย ยายอ้วนเล่นม่วนๆหัวๆไปซื่อๆเขา ลงแต่ภาพเจ้าของเอามายืนยันอ้วนขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เก้าล้านดวงตาเก้าล้านดวงตา สู้กันไปแต่ละคนสู้ๆกันไปเด้อหมู่พวกสุผู้สุคน ยายอ้วนให้กำลังใจมาสุคนแหละผู้ใดผ่านแล้วก็ดีใจนำผู้ใดบ่ทันผ่านก็ให้กำบ่ฮู้ว่าสิได้มื้อใดเนาะคนเฮา มันก็ยากอยู่ ถ้ามีผู้เบิ่งหลายมีผู้ใดมีหมู่เข้ามาหลายๆเบิ่งหลายๆคนก็ กับแวะได้เด้อพี่น้องเด้อมาคุยเล่นหัวม่วนนำกันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วกินมะขามชอบปวดท้อง ให้กำลังใจหมู่ซุมื้อนั่นล่ะอยากให้หมู่จบ ซ้ำกันติสนะ ซ้ำกันเลยจ้า นั่งกอดอกอยู่ ฉันให้ ขึ้นไปทั้งห้องบ่ต้องเปิด <laughs> พัดลมก็บ่เปิดแอร์ก็บ่เปิด เชื้อโรคมันลอยอยู่ในอากาศเฮาก็บ่ฮู้ว่ามัน มาแต่ทางใดมาแต่ทางใดสูดเข้าไปนะเออก็เป็นกันแหละเนาะ บรรลุโอ้ยลูกไปอยู่ใกล้อยู่กว้างก็ หนาวเป็นน้ำแข็งอยู่ ตะลุต้น แต่ ไปหอดไสกันแล้วน้อยพี่น้อง ได้เวลายายอ้วนแล้วจ้าเปิดบ้านเราอยู่นะคะใคร ก็เข้ามา อืม ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากใกล้ก็ยังได้ได้กินกินมาก กินเผ็ดว่าได้ กินเผ็ดละแม่นยายอ้วนหา สู้กันไป แต่ละคนสู้ๆกันไปเด้อหมู่พวกสุผู้สุคนยายอ้วนให้กำลังใจมาสุคนแหละ ผู้ใดผ่านแล้วก็ดีใจนำผู้ใดบ่ทันผ่านก็ให้กันบ่ได้กลับดอกคันจำเป็นจังสิได้กลับ เทศกาลนั่นเศรษฐกาลนี่บ่เว้านำเลยแหละยาย